นะครับ พอลเลนพลัส เมื่อคุณค่าของสารอาหารละอองเกสรดอกไม้มีจำนวนปริมาณมากและสูงแล้วแทบจะไม่มีส่วนอื่นมาเสริมเลยเพราะฉะนั้น นะครับขบวนการเมตาบอลิซึมถ้าตัวพอลเลนพลัสทำงานร่วมกับวิดกัตอะไรจะเกิดขึ้นครับ สิ่งสำคัญก็คือเซลล์ที่มันเสื่อมหนักๆเซลล์ที่มันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วเนี่ย นะครับมันจะได้รับคุณค่าของสารอาหารมันจะได้รับมากมันก็เหมือนการ boost นะฮะทำให้เซลล์เหล่านี้มันถูกกระตุ้นแล้วก็กลับมาแข็งแรงอย่างรวดเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ได้จากพอลเลนพลัสคือการ boost เซลล์การทำให้เซลล์ได้รับสารอาหารที่มากพอ นะครับอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เหมาะสม ก็คือกลุ่มระยะสุดท้าย นะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ก็ควรที่จะมีสูตรนี้นะครับเพื่อจะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตทำให้เขามีสร้างเซลล์ดีให้รวดเร็วที่สุด นะครับและที่สำคัญไอ้ตัวพอลเลนพลัสเนื่องจากว่ามันเป็นสารละลายสกัดจากละอองเกสรดอกไม้เยอะ มันก็เลยทำให้สามารถไปดูแล ระดับสเต็มเซลล์คือเล็ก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 นะฮะมากๆนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในปอดนะฮะในปอดหรืออีกอันหนึ่งครับ สมองจะเป็นอวัยวะที่มีกลไกในการป้องกันมันจะมีกำแพงคือ blood brain barrier นะครับไอ้ตัวนี้มันจะเป็นกำแพงซึ่งโดยปกติอาหารเสริมทั่วไปไม่สามารถทำลายกำแพงนี้ได้ครับ นะครับการไม่อาหารเสริมหลายๆยี่ห้อทำไมถึงไม่สามารถไปจัดการปัญหาเนื้องอกซีสต์หรือมะเร็งในสมองได้ก็เพราะว่า กลไกของร่างกายป้องกันครับ เพราะฉะนั้นการที่จะทำลายกำแพงของสมองตรงนี้ได้เพื่อนำพาสารอาหารต่างๆเข้าสู่สมองเซลล์สมองได้จะต้องมี คุณค่ามากพอครับต้องมีเฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นตัวของพอลเลนพลัสปัญหาในสมองไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกในสมองหรือมะเร็งสมองจำเป็นต้องมีครับ นะฮะอันนี้คือตัวพอลเลนพลัสนะครับใช้ในผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายใช้ใน คำว่าระยะสุดท้ายเนี่ยมันหลายๆโรคนะครับไตระยะสุดท้ายหรือเสื่อมหนักๆระยะ4ระยะ5แล้วเนี่ยครับใช้ตัวพอลเลนพลัส แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับตัวพอลเลนพลัสที่ใช้และมีประโยชน์มากๆก็คือตัวของเต้านม นะครับมะเร็งเต้านมนั่นเองนะเพราะตัวของเขาเนี่ยสามารถช่วยในการจัดการมะเร็งเต้านมได้ด้วยเพราะฉะนั้นพอลเลนพลัสแนะนำครับมะเร็งเต้านมมะเร็งสมองซีสต์เนื้องอก นะครับใช้ตัวพอลเลนพลัสนะครับ